ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย สิ่งซึ่งมีความจำเป็นมากที่สุด ในชีวิตของมนุษย์คือการให้ ทัทมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ชีวิตเราขาดการให้ไม่ได้เลยนะ พ่อแม่ไม่ให้น้ำนม ไม่ให้การเลี้ยงดูต่อลูก ไม่เคยเอาใจใส่เลย ความรักความผูกพันก็น้อย พี่ป้าน้าอาก็เฉกเช่นเดียวกันต้องให้ ต้องเป็นคนมีความปรารถนาที่จะให้ เมื่อความปรารถนาที่จะให้มี มันก็กลายเป็นน้ำใจอะ น้ำใจที่ยิ่งใหญ่ กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับลูกกับหลานต้องให้หมด มีอะไรต้องให้ อย่าเก็บเอาไว้ หวง คือไล่ให้คือเรียก พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าหวงคือไล่นะ อย่าไปหวงเขา มีอะไรก็แบ่งกันคนนั้นคนนี้คนนี้มันกินได้ทั้งปีทั้งชาติ ให้คือเรียกนะ ให้คือเรียกคนเข้ามา หลวงพ่อพระครู ปริยัติกิจจานุกูล กับ คุณโยม นั่นก็คือว่า อัมพรชื่นวุฒิ แห่งวัดจินดามณี ท่านเป็นหลัก วัดจินดามณีเป็นวัด เป็นนิติบุคคล ต้องมีคนบริหารต้องมีคนมาดูแล หลวงพ่อกิจ ปริยัติกิจจานุกูลท่านเป็นเจ้าวาด ถ้าก็บริหารดูแลให้วัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย คุณป้าอัมพรชื่นวุฒิ ก็มีหน้าที่ในการที่จะดูแลรักษาศรัทธา ใครมาแล้วต้องมีศรัทธานะ หลวงพ่อเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ประชาชนวางตนแต่พอดี ป้าอัมพรก็มีลักษณะในการรักษาใจ ใครมาวัด รักษาใจ มีน้ำให้น้ำมีข้าวต้มให้ข้าวต้มมี ข้าวสวยให้ข้าวสวยกับข้าวต้องสุดยอด ทำดีที่สุด เป็นที่มาของความรักและความผูกพันและความเคารพ ใครที่ไปวัดจินดามณีเขาจะมีความรู้สึกดังกล่าวแล้ว ประทับใจ กราบขอบคุณในความเมตตาและเอื้ออาทร นั่นก็คือใน เทศกาลปีใหม่ หลวงพ่อ ท่านพระครูปริยัติกิจจานุกูลท่านก็เอาขนมเปี๊ยะโซเม่งเฮง โซเม่งเฮงเป็นขนมเปี๊ยะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ก็ดีขนมเปี๊ยะไข่ไส้ไข่ขนมเปี๊ยะไส้ฟักขนมเปี๊ยะไส้ถั่ว เอาน้อมเอามาให้ดังกล่าว เราก็ได้มีโอกาสแจกถวายพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ มอบให้ญาติโยมทั้งหลาย ความเมตตาของท่านยิ่งใหญ่ไพศาล ถามว่าทำไมเอามาเยอะ ท่านบอกว่าท่านจะคุณจะได้แจก มอบให้คนที่รัก มอบให้คนที่เคารพในเวลาเขามาสวัสดีปีใหม่ดังกล่าว ท่านใดที่ได้ขนมเปี๊ยะไป ก็จะมีความปลาบปลื้มปิติยินดี โบราณบอกทานกับน้ำชาฉันกับน้ำชา ขนมเปี๊ยะก้อนหนึ่ง ตัดเป็น4ส่วน น้ำชาดีๆสักถ้วยหนึ่ง โอ้สุดยอดเลยนะ กัดนมเปี๊ยะไปแล้วก็ดื่มชาไปโอ้มันสุดยอดให้ความละมุนละไม ขอบุญจงเกิดขึ้นกับหลวงพ่อวัดจินดามณีพระครูปริยัติกิจจานุกูล ซึ่งเมตตาให้คุณป้า อัมพร ได้มีโอกาสนำของต่างๆมาให้ ขอบุญกุศลจงมาเกิดขึ้นกับคุณป้าอัมพรและหลวงพ่อพระครู ปริยัติกิจจานุกูลขอให้พระเดชพระคุณสง่างาม ขอให้พระเดชพระคุณเป็นที่เคารพรัก และให้คุณป้าเป็นที่ผูกพันใครไปวัดจินดามณีก็ชื่นใจ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จกับวัดจินดามณี ผู้เมตตาเป็นที่สุดด้วยเถิด